ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล นะครับ ในช่วง เที่ยงเที่ยงเนาะ เที่ยงของวันเสาร์นะครับซึ่งตอนนี้ก็อากาศ ร้อนนะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับ ก็ พี่น้องที่ทำงาน กลางแจ้งเนาะก็ ระวังตัวด้วยนะครับอย่าแดดอย่าตากแดดนานนะครับ ก็ วันนี้นะครับลุงตั่นก็ จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับก็เป็นการ วิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่ง งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะก็ลุงตั่นก็ใช้สูตรแบบ วิเคราะห์งวดปัจจุบันให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็ เลขเด่นก็มาหนึ่งตัวนะครับอ่าก็คือมาสี่เนาะ อ่าส่วน ชุดสองตัวนะครับที่ ที่ลุงวางเนาะอ่าใกล้เคียงสุดก็คือ อ่า ลุงวางไว้สี่แปดนะครับ อ่าแต่ก็ อ่าตัวเลขหรือว่าผลหวยลาวนะครับสี่แปด ไปอ่าไปเข้าหลักร้อยหลักสิบนะครับ อ่าก็เลย อ่าไม่ได้เข้าตาม ที่ หวยออกนะครับถ้าเข้าหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยอาจจะได้บนได้ล่างบ้างครับแต่ตอนนี้เข้าไม่ตรงตำแหน่งเนาะแต่ตัวเลขนำมานะครับ อ่าก็ อ่าลุ้นกันนะครับงวดต่อไปนะครับส่วนงวดวันที่อ่า สิบแปดมีนามีนาคมนี้เนาะก็ ไปดูว่าลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงครับก็ไปติดตามรับชมกันครับ ผลหวยลาวพัฒนา งวดประจำวัน วันศุกร์นะวันศุกร์ที่สิบห้ามีนาคมหกเจ็ด รางวัลเลขหกตัว ก็คือ หก เจ็ดห้า อ่าสี่แปดแปดนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือ เจ็ด แปดหนึ่ง แปดห้าเจ็ดเนาะ แปดห้าเจ็ดนะครับ อ่า การ หาผลลัพธ์นะครับก็เนื่องจากว่านะครับอ่า เลขแปดแปดเนาะอ่าก็คือท้ายสองตัวบนนะครับแปดแปดเนี่ย ตามสถิตินะครับอ่าในรอบ ตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาเนาะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดเนาะห้าปีนะครับ ในรอบห้าปีที่ผ่านมานะครับ อ่า สองตัวบนแปดแปดเนี่ยนะครับ ออก ไม่ไม่ถึงสี่ครั้งนะอ่าแล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยก็คือครั้งล่าสุดนะครับก็คือรอบนี้นะครับครั้งนี้นะครับก็เลย เทียบ เทียบสูตรอื่นไม่ได้นะครับอ่าเหมือนกันสองตัวเหมือนกันสามตัวหรือหรือสูตรอื่นๆที่ลุงเคยใช้เนี่ยเทียบไม่ได้ก็เลยเอามา อ่า ใช้สูตรงวดปัจจุบันนะครับก็คือสองงวดล่าสุดเนาะงวดปัจจุบันกับงวดก่อนหน้านั้นนะครับ อ่าก็เอามาหาผลลัพธ์กันนะครับ อ่า การหาผลลัพธ์นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับลุงตั่นก็จะใช้อ่า หลักหน่วยแถวที่หนึ่งเนาะก็คือตัวนี้นะครับอ่าหลักหน่วยกับ หลักร้อยแถวที่สองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะได้ เจ็ดเนาะ เจ็ดบวกกับสี่นะครับ อ่า ต่อมานะครับจะใช้ แถวหลักสิบแถวที่หนึ่งเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับกับหลักสิบแถวที่สอง อ่าตัวนี้นะครับ ห้ากับแปดเนาะ ห้าบวกแปดนะครับ แถวที่สามจะใช้คู่ คู่หลักแสนกับหลักหมื่นแถวที่หนึ่งเนาะอ่าหลักแสนกับหลักหมื่นแถวที่หนึ่งก็คือคู่นี้นะ ดึงมาเลยนะครับก็คือ เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดบวกแปดเนาะ แล้วก็อีกแถวหนึ่งเนาะอ่ารอบนี้วิเคราะห์สี่แถวนะครับ จะใช้ อ่า หลักพันนะครับแถวที่หนึ่งกับหลักหน่วยเนาะ หลักพันกับหลักหน่วยเนาะแถวที่หนึ่งก็คือคู่นี้นะครับ อ่า หนึ่งกับเจ็ดเนาะหนึ่งบวกเจ็ดนะครับ อ่าทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่า เจ็ดบวกสี่เนาะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง อ่าลบหนึ่งก็เป็นสิบเนาะอ่า ห้าบวกแปดห้าบวกแปดเป็นสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสิบสี่ลบหนึ่งเป็น สิบสอง อ่า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า อ่า บวกหนึ่งเป็นสิบหกลบหนึ่งเป็น อ่าสิบสี่เนาะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดเนาะเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า ลบหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะอ่าก็ได้มาครบเนาะสำหรับ ผลลัพธ์นะครับทั้งสี่แถวเนาะก็จะใช้ กลุ่มผลลัพธ์เนาะอ่าดังกล่าวนะไปหาเลขเด่นแล้วก็ จับชุด สองตัวสามตัวนะครับอ่าทีนี้ก็มาดู มาดูเลขเด่นเนาะ <coughs> เลขเด่นก็จะใช้ ก็จะมีเนาะ มีหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ห้านะครับอ่าทีนี้ก็ลองมา จับชุดดูนะครับ การจับชุดเนาะ ก็จะใช้ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์เนาะ จับคู่มาวางเป็นชุดสองตัว โดยจะวาง ตั้งแต่ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า สองหนึ่งเนาะสองหนึ่ง สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง อ่าแถวต่อมาก็คือ เจ็ดสี่ แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าหกเนาะอ่า นี่ก็คือชุดสองตัวนะครับทีนี้ก็มาดูสามตัวนะครับ สามตัวก็จะมี อ่า สี่สองหนึ่งเนาะ ห้าสามศูนย์ ห้าสี่สอง หกสี่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ อ่า นี่ก็เป็น อ่า กลุ่มตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์ อ่า แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางนะครับ อ่า ถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ อ่า แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับ
นะครับที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ ลุงก็วิเคราะห์ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือใช้ งวดปัจจุบันเนาะ ในการหาผลลัพธ์นะครับ ก็เนื่องจากว่า สองตัวบนแปดแปดเนี่ยนะครับ จากการเทียบสถิติเนาะ ตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาเนาะ มาถึงปีนี้ก็ ห้าปีแล้วนะครับ สองตัวบนแปดแปดเนี่ยนะครับ ออกเพียงแค่ สามครั้งเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ แต่ถ้าออกสี่ครั้งเนี่ยก็จะเทียบ สูตรอื่นได้เนาะ สูตรเหมือนกันสองตัวเหมือนกันสามตัวหรือสูตรสูตรอื่นๆที่ลุงเคยลงไปนะครับแต่ปรากฏว่า ออกเพียงแค่สามครั้งเนาะก็เลยเทียบสูตรอื่นไม่ได้ก็เลยต้องใช้ สูตรปัจจุบันเนาะ งวดล่าสุดกับงวดที่ผ่านมานะครับ มา หาผลลัพธ์กันเนาะ ก็ ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ